ที่โจไบเดนนั้นเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
นโยบาย แต่ว่าเรื่องที่มีอยู่อย่างน้อย2เรื่องที่โจไบเดนยืนยันแล้วเนี่ยนะว่าทำตามนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เรื่องแรกคือการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานเราเล่ากันไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องถัดมาก็คือจากการประกาศของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะได้พูดถึงสถานการณ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ว่า สหรัฐนั้นเนี่ยนะฮะ ยังคงนโยบาย เดิมจุดยืนเดิมเหมือนสมัยยุคของโดนัลด์ทรัมป์
นโยบายดังกล่าวก็คือว่าในยุคโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีการออกแถลงการต่อประเด็นเรื่องของทะเลจีนใต้นะคะคือเขายืนยันว่าทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นน่านน้ำสากล
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่พิพาทส่วนกรณีที่จีนออกมาอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่เห็นด้วย
นี่แหละคือในสมัยยุคของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคุณผู้ชมครับก็เป็นการเปิดหน้าชนกับจีนเนี่ยแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะคือเต็มเหนียวพูดแบบนั้น
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของการค้าการลงทุนกำแพงภาษีนะครับเรียกว่าชนกันทุกรูปแบบ จนกระทั่งถึงเรื่องของพื้นที่ทะเลจีนใต้ จากที่กรณีจีนนั้นเนี่ยนะฮะเข้าไปยึดครองพื้นที่ทะเลจีนใต้ มีเส้นประ9เส้นที่เป็นลักษณะของรูปตัวยูทะลากโยงลงมาจากทางด้านไต้หวันเนี่ยนะลงมาทางด้านบรูไน
อืม
ไล่มาอินโดนีเซียมาเลเซียเข้ามายังเวียดนามขึ้นไปยังจีนนะครับมันเป็นพื้นที่พิพาทเนี่ยนะผ่านฟิลิปปินส์อะไรต่างๆตรงนี้มันมีเส้นประ9เส้นอยู่
อืม
นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้หลายประเทศนั้นก็ไม่ค่อยพอใจจีน นะครับหลายประเทศไม่ค่อยพอใจจีนไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาเลเซียทางด้านเวียดนามทางด้านฟิลิปปินส์รวมถึงไต้หวันนะครับก็มองว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่
ฟิลิปปินส์
ทับซ้อนกันอยู่นะครับสหรัฐเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอะไรที่มาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับพื้นที่แห่งนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับคือมันไม่มีพื้นที่อะไรทับซ้อนกับสหรัฐอเมริกาเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือมันอยู่คนละทวีปเลยอะค่ะ
ถูกต้องนะฮะมันอยู่กันคนละทวีปแต่ว่าพอเรื่องนี้เนี่ยทางด้าน ฟิลิปปินส์เนี่ยเอาเรื่องเนี่ยนะครับไปฟ้องศาล นะไปฟ้องศาลโลกนะครับศาลโลกก็ตัดสินมาบอกว่าจีนไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองพื้นที่แห่งนี้ จีนก็ไม่ได้สนใจ ศาลโลกตัดสินไปแต่ไม่มีอำนาจในการมาบังคับจีนนี่ จีนก็ยังคงเดินหน้า สุดท้ายเนี่ยนะครับประเทศที่มีความพิพาทกับจีนเนี่ยก็ใช้วิธีการเจรจากับจีนแบ่งผลประโยชน์กันไปนะครับพื้นที่ทับซ้อนทำเขตเศรษฐกิจจำเพาะอะไรจะว่ากันก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่จีนเข้ามาทำในพื้นที่เหล่านี้ก็คือการเข้ามาสร้างเกาะเทียม มาสร้างเกาะเทียมเสร็จเนี่ยนะครับสร้างเป็นรันเวย์สนามบินมีการติดตั้งอุปกรณ์ในการตรวจจับมีการติดตั้งเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศอยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ พอจีนไม่ทำตามคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยตอนนั้นแหละสหรัฐอเมริกาก็เริ่มที่จะมีบทบาท
อือฮึ
นะจริงๆเนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นเข้ามามีบทบาทในทะเลจีนใต้ตั้งแต่ยุคของบารักโอบามานะที่เริ่มจะทีคือการเข้ามาแสดงตนในเขต น่านน้ำทะเลจีนใต้บ่อยครั้งด้วยการเอาเรือพิฆาตเนี่ยนะครับเข้ามาเล่นผ่าน
อือฮึ
นะครับเข้ามาเล่นผ่านหลายรอบ
โฉบไปโฉบมาบ้าง <chuckles> ค่ะ
โฉบไปโฉบมาถูกต้องนะครับแต่ว่ายุคของนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยแสดงออกชัดกว่าการส่งเรือพิฆาตเข้ามาหลายครั้งหลายคราในยุคโดนัลด์ทรัมป์ก็คือส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้เข้ามาซ้อมรบเข้ามาทำโน่นทำนี่อยู่ในพื้นที่ช่วงแบบเข้ามาทุกเดือนอะพูดง่ายๆทุกเดือนต้องแวะมาที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแวะมาที่นี่เหมือนที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศของกองทัพเรืออเมริกาอะไรแบบนี้
สหรัฐอเมริกา อะฮะ
ก็ต้องแวะมานะครับหรือว่าเขาจะมาแวะตกปลาปลามันชุมก็ไม่รู้
<chuckles> มาไกลนะ
แต่ก็
แต่ก็มา
มาตลอด
ค่ะ
นะอย่างล่าสุดก็เพิ่งมาไปเมื่อสัปดาห์นี้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจีนก็ออกมาโวยวายอีก
ค่ะ
บอกเฮ้ยคุณทำแบบนี้
เข้ามาทำไมอ่ะ
มาทำไมไม่ถูกต้อง
อะฮะ
แล้วเวลามาเนี่ยตอนนี้ เขาไม่ได้มาแบบเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมาเนี่ยคือเขาจะมาจาก มหาสมุทรอินเดีย
ค่ะ
เข้ามาใช่ไหมฮะมาจากฝั่งโน้นหรือบางครั้งก็มาจากทางออสเตรเลียขึ้นมา
ค่ะ
ทุกวันนี้เขามาจากไหนรู้ไหม
ญี่ปุ่น
เขามาจากช่องแคบไต้หวัน
<chuckles> แถวนั้นอ่ะ
ซึ่งเขารู้ว่าจีนเนี่ยมีปัญหาอยู่กับไต้หวัน
ค่ะ
เขาก็เลยกวนโอ๊ย ฉันก็วิ่งผ่านญี่ปุ่นมาลงมาช่องแคบไต้หวันลงมาทะเลจีนใต้
คุณว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเขาตั้งใจ
เขาตั้งใจอยู่แล้วนะครับ คือเขาก็ตั้งใจแหละกองเรือที่7เขาก็มีฐานบัญชาการหลักอยู่ในญี่ปุ่นอยู่แล้วไง
ค่ะ
นะครับเขาก็ลงมานะลงมาเรื่อยเอื่อยเปื่อยใครจะว่าอะไรฉันไม่สน
อืม
บอกอย่างเดียวนี่เป็นพื้นที่สากลมีอำนาจในการที่จะ
เออ เดินเรือ
เดินเรือนะครับเป็นสิทธิ์ที่จะเดินเรือก็จะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
ค่ะ ค่ะ
การออกมาประกาศของทางด้านแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยนะฮะก็ทำให้เราเห็นได้ว่าสถานการณ์อย่างที่ผมเคยคาดการณ์เอาไว้ว่า สมรภูมิรบต่อไปของสหรัฐอเมริกา ถ้าเมื่อไหร่ เขาถอนกองกำลังทหารออกจากตะวันออกกลาง คือทะเลจีนใต้
คุณว่าเกี่ยวกันไหมการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน แล้วมันประจวบเหมาะกับการที่เขาเคลื่อนไหวอยู่บ่อยๆในพื้นที่ทะเลจีนใต้เนี่ย
คือ
มันน่าจะ ดิฉันว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์กัน
เราเคยวิเคราะห์เรื่องนี้ไปแล้วว่าตอนที่เขาถอนเอาระบบป้องกันภัยทางอากาศ ออกมาจากในอัฟกานิสถานชุดหนึ่งแล้วมีเอาออกมาจากซาอุดิอาระเบียออกมาจากตะวันออกกลางที่บอกว่าเขาต้องมาหาพื้นที่เนี่ยติดตั้งเนี่ย
อืม อืม
บริเวณนี้แหละ
อืม
อาเซียนบ้านเรานี่แหละ
อืม
นะครับดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมยังเชื่อนะว่ากองกำลังทหารของอเมริกันที่ถอนออกมาจากอัฟกานิสถานส่วนหนึ่งนั้นจะถูกส่งเข้าประจำการไม่รู้ประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในแถบนี้แหละ
อื
เชื่อแบบนั้น
ม
เชื่อแบบนั้น เพราะว่า อย่างวันพฤหัสที่ผ่านมา วันพฤหัสที่ผ่านมา2 วันเนี่ย
อืมค่ะ
นะครับ วันพฤหัสวันพุธสิวันที่14วันพุธ
วันพุธค่ะ
นะครับ ก็แอนโทนีบลิงเคนเพิ่งประชุมทางไกล video conference กับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนไป
อืม
แล้วก็พูดถึงเรื่องของประเด็นทะเลจีนใต้เหมือนกัน เขาประเด็นหลักๆที่เขาพูดเนี่ยคือต้องการให้ สมาชิกของอาเซียนนั้นเนี่ยที่มีข้อพิพาทกับจีนน่ะแข็งข้อกับจีนในเรื่องทะเลจีนใต้ บอกว่าอย่าให้ประเทศเหล่านั้นยอมรับการ ชี้หรือกำหนดอาณาเขตของจีนในพื้นที่ทะเลจีนใต้
ก็คือพูดง่ายๆว่าให้พันธมิตรของเขาในโซนนี้เนี่ยแข็งข้อกับจีนนั่นแหละ
แข็งข้อกับจีน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละแน่นอนนี่คือจุดมุ่งหมายของสหรัฐอเมริกา และถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ คือ เขาก็พยายามมองว่าเขาเนี่ยเป็นมหาอำนาจวันนี้สิ่งที่จีน นะครับกำลังดำเนินการ อยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้แน่นอนว่าจีนจะต้องมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง ผมพูดมาหลายครั้ง ไม่งั้นจีนไม่ลงทุนขนาดหนักขนาดนี้หรอกใช่ไหมฮะ ลงทุนไปถมที่ในทะเลสร้างเป็นเกาะเทียม ลงทุนสร้างรันเวย์สนามบินลงทุนสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศบางเกาะเนี่ยเอาคนจีนไปอยู่เพื่อทำการเกษตรลองเพาะปลูกนั่นเพาะปลูกนี่
อืม
ถ้า มันเป็นแค่น่านน้ำธรรมดาธรรมดา มีแค่หมู่เกาะปะการังโผล่พ้นน้ำ ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
จะทำเป็นเมืองตากอากาศหรือเปล่า
ก็ถามว่าถ้าทำเป็นเมืองตากอากาศเขามีประโยชน์ไหมเขาก็ได้ประโยชน์
เขาก็ได้ประโยชน์
คือทุกอย่างที่จีนไปทำตอนนี้แน่นอนว่าในอนาคตจีนย่อมได้ผลประโยชน์ และสหรัฐอเมริกาล่ะ สหรัฐอเมริกา
เกี่ยวอะไรด้วย
ก็ถามว่าเกี่ยวอะไรด้วยแต่อยากจะเกี่ยวไง
ค่ะ
ก็อยากจะมีผลประโยชน์ดังนั้นเนี่ยผมชี้หลายหลายครั้งนะฮะ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์เวลาสหรัฐอเมริกาไปที่ไหนก็ตามไปด้วยผลประโยชน์ ด้วยผลประโยชน์เช่น ในอิรักตอนเข้าไปก็กล่าวหาเขาว่ามีเรื่องของอาวุธชีวภาพ
อือฮึ
เข้าไปก็ไปเอาน้ำมันเขาไปขนทองเขานะครับในส่วนของ ตะวันออกกลาง นะครับในซีเรียเขาก็ได้ผลประโยชน์มา พูดกันถึงเรื่องของซินเจียงอุยกู
ค่ะ
ทุกวันนี้ทุกคนบอกอ้าวสหรัฐพูดถึงเรื่องซินเจียงอุยกูบ่อยๆเพราะที่นี่มีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่หรือเปล่า
อืม
นะครับพอพูดถึงทะเลจีนใต้ เราไม่ต้องเอาไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นใต้พื้นพิภพหรอกใต้ท้องทะเลหรอกฮะเอาแค่ว่าเรือบรรทุก สินค้าขนาดใหญ่ที่ต้องเดินเรือผ่านพื้นที่แห่งนี้เนี่ย ปีหนึ่งเท่าไหร่
อืม
ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินปีหนึ่งเท่าไหร่
อืม
นะครับนั่นคือผลประโยชน์ที่ถ้าใครเข้าไปครอบครองพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้
อืม
นะครับ
อืม นั่นคือเป็นเหตุผลที่สหรัฐอเมริกานั้นเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่บ่อยๆนะซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราเคยคุยกันว่าซึ่งจีนเขาก็คงไม่ยอม
จีนเขาไม่ยอมหรอกครับ
เพราะว่าจีนเขาก็ อ้างกรรมสิทธิ์ว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ย มันเป็นของเขาเพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในอาณาบริเวณใกล้เคียงกับประเทศของเขา
คือตอนที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์เนี่ยเขาก็บอกว่าพื้นที่เหล่านี้มันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าเขาเนี่ย คือบรรพบุรุษของเขาอะเคยเข้าไปจับจองอยู่แล้วมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ใช่ ค่ะ
นะครับ ก็
อืม
เขาอ้างแผนที่เขาอะ
ค่ะ
นะครับจีนเขาก็อ้างแผนที่เขา
ค่ะ
นะ
อืม
ว่าก็เลยกลายเป็นว่าจีนเขาบอกเฮ้ยมันเป็นของเขา